Honda Big Bike excites the world.
Honda BigBike Advanced Safety and Experience Riding Video ใช้เทคนิคการสอนตามหลักสากล เพื่อเพิ่มทักษะการขับขี่ Big Bike ให้เหล่าไรเดอร์ขับขี่ได้อย่างสนุกสนานปลอดภัย และเมื่อขับขี่ได้อย่างชำนาญ ก็สามารถเพิ่มความเร้าใจไปกับหลักสูตร Honda Racing School ตอนที่ 5 เทคนิคการขับขี่ปลอดภัยรถบิ๊กไบค์ขั้น Advanced เทคนิค Offset Slalom ใช้พื้นฐานการเลี้ยวโค้งแบบ Lean Rift Offset Slalom คือการฝึกใช้เบรก พร้อมกับบังคับแฮนด์เพื่อเลี้ยวโค้งมุมแคบ โดยใช้ความเร็วต่ำในการขับขี่ และใช้ช่วงบนของร่างกายในการควบคุม เพื่อให้เลี้ยวโค้งมุมแคบได้อย่างนุ่มนวลแม่นยำ และทริคสำคัญของการฝึกก็คือ เข้าให้กว้างออกให้แคบ เมื่อฝึกจนชำนาญ ก็จะเพิ่มความมั่นใจให้เหล่าไรเดอร์ เวลาที่ต้องใช้ความเร็วต่ำเพื่อเลี้ยวโค้งมุมแคบ หรือการกลับรถบนถนนจริง เทคนิคไทคาน่าคือการฝึกการลดเกียร์ การเบรก และการจัดท่าทางให้ถูกต้องก่อนเลี้ยวโค้งมุมกว้าง โดยเริ่มออกตัวจากเกียร์ 1 เกียร์ 2 และเกียร์ 3 ในทางตรง และค่อยๆ ลดเกียร์จนเหลือเกียร์ 1 อีกครั้งก่อนถึงทางโค้ง และเมื่อถึงทางโค้งก็ให้บังคับเลี้ยวเพียงอย่างเดียวเท่านั้น เมื่อฝึกจนชำนาญก็จะสามารถใช้ความเร็วสูงเพื่อเลี้ยวโค้งมุมกว้างได้อย่างมั่นใจ ทริคสำคัญของการเลี้ยวโค้งทั้ง Offset Slalom และไทคาน่าคือจัดท่าทางการเลี้ยวและการเบรกในขณะที่ตำแหน่งของรถตั้งตรง 90 องศา และเมื่อล้อเอียงขณะเลี้ยวโค้งต้องรักษาสมดุลและควบคุมรถให้มั่นคง และไม่ควรกางขาขณะเลี้ยว อย่าลืมฝึกฝนทั้งสองเทคนิคให้ชำนาญเพื่อการขับขี่ทางโค้งที่สมบูรณ์แบบและความปลอดภัยในการขับขี่ เทคนิคการทรงตัว เป็นการฝึกต่อเนื่องจากขั้นพื้นฐานเรื่องการควบคุมรถบนทางแคบให้เกิดความชำนาญ เทคนิคสำคัญคือการควบคุมล้อหน้าและล้อหลังให้ขนานกันอยู่เสมอ เพื่อสร้างสมดุลในขณะเคลื่อนที่และป้องกันการล้มเสียหลัก ซึ่งจะช่วยให้เหล่าไรเดอร์สามารถรักษาสมดุลและการทรงตัวบนรถบิ๊กไบค์ในสถานการณ์ต่างๆบนถนนได้อย่างมั่นใจทั้งการทรงตัวเพื่อซิกแซกเมื่อต้องเจอกับรถติดหรือในทางแคบ ระบบเบรก ABS Anti-Lock Brake System ABS คือระบบที่ช่วยเรื่องการเบรกอย่างเป็นจังหวะ โดยไม่ทำให้ล้อล็อกและเสียหลักเมื่อต้องเบรกกระทันหัน และเมื่อการเบรกกระทันหัน การเบรกจะมีระยะยุบตัวมากกว่าปกติ รวมไปถึงแรงสั่นสะเทือนทั้งก้านเบรกมือและเบรกเท้า ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องปกติเมื่อระบบเบรก ABS ทำงาน ในสถานการณ์คับขันเมื่อเกิดการเบรกกระทันหันจนระบบ ABS ทำงานไรเดอร์ควรตั้งสติและประเมินสถานการณ์เพื่อหักหลบสิ่งกีดขวางข้างหน้าให้เกิดความปลอดภัยสูงสุด ระบบเกียร์ Dual Clutch Transmission คือระบบที่มีทั้งเกียร์อัตโนมัติและเกียร์แบบแมนนวลซึ่งจะทำให้ทุกจังหวะการเปลี่ยนเกียร์ราบรื่นเพียงปลายนิ้ว สำหรับระบบอัตโนมัติเพียงกดปุ่ม D ระบบจะคำนวณการใช้เกียร์อย่างนุ่มนวลเพียงแค่บิดและผ่อนคันเร่ง หากต้องการรอบเครื่องที่มากกว่าเพื่อขับขี่ขึ้นทางลาดชันให้ปรับไปที่ตัว S ซึ่งจะเพิ่มรอบเครื่องขึ้นอีก500รอบ และหากต้องการความสนุกเร้าใจยิ่งขึ้น ก็สามารถใช้โหมด manual ที่ change เกียร์หรือเปลี่ยนเกียร์ได้อย่างต้องการเพียงปลายนิ้ว ทั้งนี้ควรฝึกการเพิ่มหรือลดเกียร์ให้ชำนาญตามลำดับ ไม่ควรลดเกียร์แบบข้ามสเต็ปที่สำคัญควรกะระยะเบรกและระยะการเข้าโค้ง เพื่อความปลอดภัยสูงสุดในการขับขี่รถระบบเกียร์ Dual Clutch Transmission